แม่ชีจึงมาชอบรูปนาม
อ๋อไม่
แล้วมันต่างกันยังไงกับจิตว่าง
พูดถึงต่างนี่ก็ไม่ต่างกันนะคะเพียงแต่ว่า
ไม่ต่างเหมือนกัน
ค่ะเหมือนกัน
จิตว่างกับรูปนามนี่ก็เหมือนกัน
ค่ะเหมือนกันค่ะ
อ๋อจิตว่างนะเช่นยังไง
เหมือน ก็อย่างขณะเราปฏิบัติไป ก็มีโยนิโสพิจารณารู้ทุกขณะจิต
ทุกขณะจิต
ค่ะ
กำหนดรู้จิต
ขณะ
แล้วไง
ค่ะ
แล้วจิตว่างแล้วจะไปมีจิตได้ยังไงให้เรากำหนดเพราะจิตมันว่างไปแล้ว
แบบที่อย่างคุณย่าท่านบอกว่า แบบเวลามีกิเลสอะไรเข้ามา ให้เราละตรงนั้น รู้ละละรู้ละเลิกรู้ละละรู้ละเลิกกัน ไม่ต้องไปกำหนดอะไร
ก็เรานั่งอยู่เฉยๆงั้นปัจจัยของกิเลสไม่มีแล้วเราจะรู้กิเลสได้อย่างไรกิเลสจะเกิดได้อย่างไร
ไม่ใช่เฉยแบบไม่รู้นะคะ
ถามดูนะ หาความรู้ฮะ
ค่ะไม่ใช่เฉยแบบไม่ใช่เฉยแบบไม่รู้อย่างเงี้ยแม้ว่ามีโยนิโส
ไม่ได้กิเลสเขาต้องเกิดตามเหตุปัจจัยของเขาไง
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เวลาเรานั่งอยู่เฉยๆนะเราทำจิตเราดูจิตอยู่เฉยๆแต่นี้เมื่อไม่มีปัจจัยของกิเลสเนี่ยแล้วกิเลสอะไรที่จะมาปรากฏในเวลานั้นให้เราได้ละ อย่างเงี้ยค่ะถามอย่างเงี้ยนะคะคือกิเลสอะไรที่มาเกิดในขณะ ที่เรานั่งอยู่เฉยๆแล้วก็กำหนดรู้จิตอยู่ดูจิตอยู่ อย่างนี้กิเลสอะไรมาปรากฏบ้างมาเกิดบ้างเนี่ยค่ะ
อ๋ออย่างขณะที่ว่าเราจิตใจว่าง
ว่างอยู่
ไม่มีกิเลสเนี่ย
ค่ะ
ก็สมมติว่าเกิดปิติขึ้นมาเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ก็เกิดปิติ ก็อยู่ในความสุขในขณะนั้นก็จิตก็จะว่างจากกิเลสพวกนี้ไป
พอเกิดปิติเกิดขึ้นมีความสุขและกิเลสตอนนั้นว่างจากกิเลส
ค่ะ ค่ะ
อ๋อและตรงไหนที่ละกิเลสนะมันว่างไปแล้วอ่ะ
ก็ตอนนั้นเรารู้แล้วเราก็ละไปอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนั้นมันเป็นกิเลสอะไรฮะที่มีปิติและที่เรา มีความสุขอะไรเงี้ยเรามีกิเลสอะไรในขณะนั้น
ตอนนั้นก็เป็นสมนัตอะค่ะสมนัตความยินดี
สุขเป็นเวทนานะ
ค่ะเป็นสุขใน
เป็นเวทนาและกิเลสละกิเลสคือกิเลสอะไรในตอนนั้นจะเกิดกับเวทนานั้นสุขเวทนานั้นคือกิเลสอะไร
เวทนาเป็นเวทนาสุข สุขเวทนา
สบายนั่นแหละปิตินั่นแหละนั่นแหละปิติเจตสิกเกิดร่วมกันกับสุขเวทนาเป็นเวทนาขันธ์แต่เราจะละกิเลสเราจะละยังไงอะคะตรงไหน กิเลสอาศัยตรงนั้นแหละกิเลสเกิดยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็รู้สึกว่ามีความปิติขึ้นมา
สายไม่ชี นั่นดีมันสบายใจออกจะตายกิเลสก็เกิดไม่ได้แล้วนี่
ค่ะ
จิตใจปิติอิ่มเอิบมีแต่ความสุขสบายแล้วปิกิเลสเกิดไงอะ
ช่วงนั้นก็รู้สึกว่าไม่มี
ไม่มี
ค่ะ
แล้วเราจะละกิเลสตรงไหน นี่หารือดูนะ
พูดถึง ค่ะพูดถึงว่าถ้าจะละกิเลสอย่างสมมติว่าเราเกิดโลภะขึ้นมาเนี่ยค่ะ
จะไปโลภอยากได้อะไร
ค่ะ
จะอยากได้อะไร
โลภอยากได้ อยากจะได้อารมณ์ที่ดีกว่านี้
อ๋ออยากได้อารมณ์ที่ดีกว่านี้
ค่ะ หรือบางที
ทั้งอารมณ์ดียังไม่มีแต่ก็อยากได้
ค่ะ อยากได้เงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วก็เราก็ละเสีย
ค่ะเราก็ละ
หลับอย่าไปอยากได้
ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้เรียกว่าละกิเลส
หรือบางที เกิดความโกรธขึ้นมา เราก็ไม่ชอบตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลิก
อ๋อพอปิติหายไปความอิ่มใจหายไปก็เลยโกรธขึ้นมา
ค่ะ
อ๋อ แล้วเราก็จะไม่เอาอยากโกรธอย่างนี้ก็ละ
เราก็รู้
ไป รู้แล้วก็รู้นั่นชื่อว่าละใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันต่างกันกับนามรูปยังไงคะเอาละวิธีนี้ จิตว่างอะคืออย่างนี้แล้วแล้วนามรูปนี้ดียังไงแม่ชีถึงมาสนใจนามรูป
อ๋อไม่ใช่ว่าต่างกันแบบไหนเพราะว่าแบบว่าเคยปฏิบัติแบบนี้เรารู้รูปรู้นามมัน แบบถูกจริตอะค่ะถูกจริต
และประโยชน์นะคะประโยชน์จากการจิตว่างกับประโยชน์จากการปฏิบัติแบบรูปนาม
การที่ว่าปฏิบัติจิตว่างนี่ ก็ไม่ทราบจะไม่ถูกจริตตรงไม่ชีหรือไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ถูกจริตแม่ชี
เพราะว่า ถ้าไปปฏิบัติจิตว่างนี่รู้สึกว่ามันจะเฉยจะมีสมาธิมาก
ก็ไม่ดีเหรอกิเลสก็
จะทำให้ข่มอีตรงนั้นทำให้เราไม่รู้ ไม่มีปัญญาที่จะศึกษาต่อไปไงนะในความรู้สึกของแม่ชีนะคะ แต่ถ้าเรามารู้รูปรู้นามในขณะปัจจุบันที่เราทำหรือว่าเราขณะที่เราเผลอไป ตรงนี้ รู้สึกว่าถูกจริตค่ะ ดูรูปดูนามสลับกันไปนะคะ แต่ถ้าเผลอแล้วก็เราก็ไม่ไปติดใจสงสัยตรงนั้นเราก็กำหนดอารมณ์ใหม่ปัจจุบัน เนี่ย
ทำจิตว่างนะแสดงว่าไม่มีรูปมีนามนะแสดงว่าไม่มีรูปมีนามแต่ตรงนี้มีรูปมีนามและแม่ชีคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะประโยชน์ตรงที่เรามารู้รูปนามอย่างเงี้ยเป็นประโยชน์อะไรบ้าง
ค่ะ อ๋อเป็นประโยชน์ทำให้เรารู้ตรงว่า ถ้าพอเวลาเราเผลอปุ๊บเราก็โยนิโสใหม่ได้
ก็ถูกละอันนี้วิธีปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
เหตุผลนะหลักการวิธีการของการปฏิบัติ
ค่ะ
ก็ทำให้จิตว่างไม่มีรูปมีนามไม่ดีกว่าดีกว่าที่จะมีรูปมีนามหรือ
เพราะว่าไอ้จิตว่างจริงๆนี่แม่ชีก็ยังไม่เข้าใจแล้วคงจะยังไม่ถึงเลยมั้งคะเลยไม่ทราบไอ้ตรงนี้นะคะ
จุดสุดยอดของจิตว่างอะนะ
ค่ะจุดตรงนี้นะไม่ทราบค่ะ แต่คุณย่าท่านก็สอนให้ว่าพอกิเลสอะไรจรมาก็ให้ละ ให้รู้ให้ละให้เลิกนี่นะคะ ตรงนี้
อาจารย์มหาจะให้อะไรกับแม่ชีบ้างก็นิมนต์
จิตพวกจิตว่างนี่เขาเป็นประเภทนึกรู้นึกละ เป็นการคิดนึกเอาแต่จริงๆนะการคิดนึกเนี่ยมันละกิเลสไม่ได้
ค่ะ
มันเป็นการคิดนึกเอาเท่านั้นเอง กิเลสจะละได้มันต้องถึงความรู้สึกรู้
ค่ะ
นึกรู้ คิดเอาเนี่ยมันละไม่ได้
ค่ะ เนี่ยแม่ชีก็คงจะปฏิบัติไม่ถูกแบบนั้นนะคะไอ แบบอารมณ์จิตว่างนี่ไม่ทราบว่าเขาจะเข้าแบบไหนกำหนดยังไงเนี่ยนะคะเลยไม่แต่รูปนามนี่เราจะเห็นชัดนะคะว่าไอ้ตัวไหนมันเป็นยังไงนะคะกิเลสตรงไหนออกมา
เราเห็นเขาแล้วมีประโยชน์อะไรล่ะ เห็นเป็นรูปเป็นนามแล้วมีประโยชน์อะไรอ่ะ
ก็มีประโยชน์ตรงที่ว่า เราสามารถที่ว่า จะเอาชนะ เขาเรียก โยนิโสในขณะนั้น ตาม มีสติตามทันอารมณ์ในขณะนั้น
เรารู้เป็นนามเป็นรูปน่ะประโยชน์ตรงนี้ตรงที่ว่า เป็นนามแล้วจะมีเราไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีใช่ไหมถ้าเป็นรูปแล้วจะมีความรู้สึกว่าเรานั่งไหม
ไม่มีค่ะ
นะรูปนั่งความเป็นรู้สึกว่าเรานั่งก็ไม่มีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นามเห็นความรู้สึกว่าเราเห็นก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อันนี้ คือ เราเนี่ยเป็นอะไรเป็นกิเลสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้มันจึงจะได้ละไง
ค่ะ ค่ะ แต่ส่วนที่ว่าจิตว่างนี่มันทำให้
เป็นทิฏฐิกิเลสอันเนี้ย
เราไปคิด ไปนึกอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับ เกิดการปรุงแต่งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ปรุงแต่งนี่ไม่ถูกเหรอปรุงแต่งเป็นอะไร
มันก็เป็นจิตสังขารนะนะคะ
ก็จริงอยู่เป็นสังขารแต่มันกว้างไป
ค่ะ
ท่านมหาตักแม่ชีคนนี้ก็ได้ค่ะจะได้ประโยชน์แก่แกบ้างแกชอบนามรูปพอดีแล้ว นะเป็นนามเป็นรูปแล้วไม่มีเราไง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าข้อสำคัญคือจะละเราด้วยนะไม่ใช่ละแต่ตัณหานะ
ค่ะ
ละเราละตัณหาเนี่ยที่ความเห็นว่าเป็นเราอะนะ
ค่ะ
กับความรู้สึกว่าไอ้นั่นก็เราไอ้นี่ก็เราไอ้นี่ก็อยากไอ้นี่ก็อยากความต้องการที่เกิดขึ้นน่ะถ้าละได้ตรงนี้ก็ละอวิชชาด้วย
ค่ะ ค่ะ
จิตนั้นมันไม่ว่างหรอกมันมีอารมณ์อยู่เรื่อยแหละ
ค่ะ
ไม่มีอารมณ์นี้ก็ต้องมีอารมณ์โน้นอะไรก็แล้วแต่เถอะนะในโลกนี้มันเต็มไปด้วยอารมณ์ทั้งนั้นแหละเพราะเรายังมีจิตอยู่นี่ คนตายแล้วไม่มีอารมณ์
แค่นี้นะคะ
แล้วแม่ชี ก็นั่งอยู่นอนอยู่เดินอยู่นี่แหละนะ
ค่ะ
เป็นอย่างนี้แต่แล้วแม่ชีรู้เหตุผลไหม
ค่ะ
ทำไมต้องนั่งทำไมต้องนอนทำไมต้องยืนต้องเดินทำไมต้อง รับทานอาหารต้องอาบน้ำต้องอุจจาระปัสสาวะต้องล้างหน้าแปรงฟันทั้งหลายเหล่านี้แม่ชีรู้ไหมว่าทำเพราะเพื่อเหตุอะไรเพราะเหตุอะไรจึงต้องทำ
เพราะเหตุเกิดทุกข์ค่ะ
เกิดทุกข์
เพราะทุกข์บังคับ
ทุกข์จะมีตอนไหนล่ะ
ก็อย่างขณะที่นั่งเนี่ยนะคะ เรารู้สึกว่าปวดเมื่อยขึ้นมานะคะ ในขณะที่นั่งอยู่ขณะนี้ ก็รู้สึกว่าเมื่อย นะคะ มีความรู้สึกว่าเราจะแก้ทุกข์ด้วยการขยับซ้ายขยับขวา
ปวดเมื่อยนี่เป็นลักษณะ <coughs> ของรูปหรือลักษณะของนาม
ของรูปอะค่ะ
ของรูป
ค่ะ
รูปมันรู้เหรอว่าปวดเมื่อย
นามเป็นผู้รู้อะค่ะ
นามเป็นผู้รู้
ว่ารูปนี่ค่ะ ว่าตรงนี้มันปวดมืออย่างขณะนี้แม่ชีรู้สึกปวดที่เอวเนี่ยมันก็
นามเป็นผู้รู้
ค่ะนามเป็นผู้รู้ค่ะ
ปวดเมื่อย แต่ความปวดเมื่อยนั้นเกิดที่ไหน
ที่เอวนะคะ
อ๋อเกิดที่เอวเอวนี่เป็นบัญญัตินะ
ค่ะเป็น
ปวดเมื่อยเกิดที่รูปนะ
ค่ะ
ปวดเมื่อยเกิดที่รูปเรากำหนดรูปไม่ใช่กำหนดนาม นะ
ค่ะ
กำหนดรูป ทุกอย่างเราก็ต้องมีเหตุผลอย่างนี้แหละนะ
ค่ะ
จะเปลี่ยนไปเพราะเหตุอะไรจะนั่งเพราะอะไรนอนเพราะอะไร ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าทำนะฮะไม่ห้ามทำได้ทุกอย่างกวาดพื้นถูพื้นแต่ต้องจำเป็นแต่ถ้าเราจะทำสะอาดพื้นเนี่ยเพราะเหตุใดยังต้องทำ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ จำเป็นยังไงยังต้องทำ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ไม่ทราบจำเป็นนะเอาแล้วไม่จีไปสังเกตนะ เราทำได้ซักเสื้อซักผ้าเนี่ยนะฮะเราก็ต้องรู้เหตุผลค่ะเป็นยังไงบ้างคุณทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดี
ยันเพิ่งมาใหม่เมื่อวานยังไม่เคยปฏิบัติเลย
ไม่เคยปฏิบัติเลย
จ้ะ
รูปนามรู้จักไหมคะ
ก็ รูปก็คือ นามก็คือใจค่ะ
นามก็คือใจ
ใจ
ใจที่รู้อะนะ
รูป ค่ะ
ใจที่รู้
ค่ะ
รูปก็คือ
คือร่างกายตรงนี้เรียกว่ารูปค่ะ
ร่างกาย
ค่ะ
เราจะกำหนดรู้รูปเนี่ยก็กำหนดรู้ไปทั่วร่างกายนี้หมด อย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ แล้วถ้าเราใช้นามกำหนดร่างกายอย่างนี้ค่ะ
นั่นติกำหนดที่ไหน
ใจกำหนดค่ะ
ใจเป็นผู้กำหนดรู้แต่ว่าจะกำหนดที่ไหน จะรู้ที่ไหนจึงจะเป็นรูปอ่ะ
เหมือนกับว่าเวลาเราเดินนี่เราจะกำหนดที่เท้า
กำหนดที่เท้า
จ้ะ หรือถ้าเวลา นั่ง ก็จะกำหนดที่ร่างกายนี่ค่ะ
ตรงไหนร่างกายตรงไหนฮะที่นั่ง
ก็แบบที่ รูปนั่งนี่แหละแบบ
อย่างนี้ขณะนี้เวลานี้กำลัง
ค่ะ
นั่ง
ค่ะ
นี่คือรูปนั่ง
ค่ะ
ค่ะ
แต่เมื่อคืนนี้พอขึ้นไปที่กุฏแล้วนะคะ ก็ อาบน้ำอะไรเสร็จแล้วพอมืดพอเปิดไฟก็แมลงเข้ามาในห้องเยอะๆดิฉันเลยปิดไฟแล้วนั่ง แล้วรู้สึกว่า มันก็เดินทางมาอ่อนเพลียหรือไงนั่งไปสักพักนึงรู้สึกว่า อย่านั่งเลยนอน มันเมื่อยล้าอ่อนเพลียไปหมดนะอย่านั่ง แล้วก็ ไปสวดมนต์ไหว้พระแล้วนอนเถอะ ใจนึกไปทางนี้แหละค่ะ แล้วก็ นึกดิฉันก็นั่งไปสักพักหนึ่งก็ ใจก็บอกให้ไปสวดมนต์ไหว้พระก็เลยหันไปสวดมนต์ไหว้พระแหละค่ะ สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็ มากำหนดพอสวดมนต์ไหว้พระเสร็จก็มานอนกำหนดนอน กำหนดไปกำหนดมาไม่รู้หลับไปทั้งเมื่อไหร่
นอนนี่เป็นอะไรฮะนอนนี่เป็น
รูปนอนค่ะ
พอเป็นรูปนะ
จ้ะ
นอนเป็นรูปนอนนี่ทาบลงไปกับพื้นนะ
ค่ะ นะ ค่ะ
นอนรูปนอนอยู่ตรงที่ทาบลงไปกับพื้นนะคะรูปยืนขณะที่ทรงอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
รูปเดินน่ะตรงที่ก้าวไม่ใช่ที่ขา
ค่ะ
นะคะรูปนั่งก็คืออย่างนี้ท่าทาง
ค่ะ จ้ะจ้ะ
อย่างนี้แต่ก็นั่งได้หลายอย่างนะฮะแต่ก็คือท่าทางอย่างนี้แหละ
ค่ะ จ้ะ
นะฮะคือต้องมีอาการกายงออย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้รูปนะอยู่ตรงนี้นะคะนามนะเป็นผู้ดูนะถูกต้องแล้วนะคะ
จ้ะค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าจำเป็นอย่างไรจะต้องนั่งจะต้องนอนจะต้องยืนจะต้องเดินอันนี้
ค่ะ
นะคะเราจะต้องรู้เหตุผลที่พูดมาแล้วฟังหรือเปล่าคะ
ค่ะ ฟัง
ฟังนะคะนั่งทำไม
ค่ะ ค่ะ
นอนทำไมยืนทำไมเดินทำไม
ค่ะ
ทานข้าวเพราะเหตุอะไร
จ้ะ
ทานข้าวทำไมคะ
เพราะเกิดความทุกข์ความหิวค่ะ
หิวนะคะ
ค่ะ
ใครหิว
ท้องหิวค่ะ
ท้องหิวค่ะค่ะจำเป็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในการจะไปอาบน้ำก็เหมือนกัน
ค่ะเพราะร่างกายมันเหนียวมันรำคาญอยู่ไม่ได้ก็ต้องไปอาบค่ะ
นะคะ ก็จำเป็นต้องไปอาบน้ำ
จ้ะ
ไอ้ที่เหนียวรำคาญนี่มันเป็นทุกข์เหรอ
ค่ะ
เป็นทุกข์เหรอ
มันเหมือนกับมันไม่สบายมันก็เป็นทุกข์เลยค่ะ
ไม่สบาย ไม่สบายที่ร่างกาย
ค่ะ
ทำอะไรก็อย่ารีบนะคะ
จ้ะ
ที่พูดมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยทำไป
ค่ะค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คือ พยายามทำให้ถูกเหตุผลที่จะต้องทำ
จ้ะ
ที่ไม่จำเป็นเราไม่ทำเพราะไม่มีเหตุผลนะคะไม่จำเป็นอ่ะเรียกว่าไม่จำเป็นอ่ะนะฮะบางทีใจเราเคยอยากลุกก็ลุกอยากนั่งก็นั่งอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
อยากจะไปเดินก็ไปเดินโดยไม่มีเหตุผลเลย
ค่ะ
เนี่ยเราเคยชิน
ค่ะ
นะแต่อย่าทำตามความเคยชิน
ค่ะ
นะฮะต้องมีความจำเป็นมีเหตุผลที่จะต้องทำ
ค่ะ
คุณตุกมลก็เหมือนกันนะฮะคนอายุมากๆนี่ลืมง่าย ลืมง่ายย้ำกันหน่อยนะฮะบางทีเราก็เผลอมันเคยชินเนี่ยอย่าทำทุกอย่างตามความเคยชินจำกัดความ ถ้าเพราะงั้นถ้าจะทำอะไรก็ต้องนึก จำกัดความว่า <laughs> คำจำกัดความนี่จะต้องเกิดขึ้นมาในใจเราอย่าทำตามความเคยชินพอเราเคยชินเราจะทำอะไรเนี่ยเราเคยชินแล้วเราทำเหมือนที่เราเคยชิน เพราะงั้นไอ้ที่เราเคยชินเนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่า ต้องรู้อย่างนี้ก่อน มีความจำเป็นความจำเป็นคืออย่างไรคะ
สิ่งก็ที่กำหนดที่ว่า ต้องถูบ้านก็เพราะว่า เดี๋ยวเรานอนมันจะเป็นทุกข์ ต้องถูให้ จำเป็นต้องถู ให้สะอาดขึ้น
ให้สะอาดเวลานอนจะได้เป็นสุข
จะได้สะดวกขึ้น
แต่ตอนนี้ยังไม่จำเป็นหรอก ยังไม่เพราะยังไม่ได้นอน แต่ถูเอาไว้ก่อนเผื่อก่อนเวลานอนจะได้สบายจะได้ไม่เป็นทุกข์
จะได้ไม่เป็นทุกข์
ถ้ามันยังไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องถูก็ได้ ค่ะ ยังไม่ต้องถูกวาดเอาก็ได้ นะคะแต่ทำไมต้องกวาด
เพราะว่า มันจำเป็นที่ต้องกวาดให้มันสะอาดขึ้น
แต่เรายังไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหมฮะร่างกายเราก็ไม่รู้สึกอะไรกับไอ้พื้นที่ไม่สะอาดน่ะ ที่ถูกเราก็ต้องรู้สึกนะฮะบางทีเราเอาตาไปดูโอ้ถ้ามันจะมีฝุ่นมั้งอะไรมั้งอย่างเงี้ยนะ เรามักจะสำรวจอยู่เสมอที่จริงเราจะต้องรู้ด้วยการสัมผัส สัมผัส <coughs> ขอให้รู้ก็แล้วกันว่าเราต้องทำอ่ะมันเพราะเหตุนั้นเหตุนั้นนะฮะมันระคายมันอะไรอย่างนี้เราก็กวาดได้ถูได้เหมือนซักเสื้อผ้าถ้าเราไม่รู้เหตุผลเราก็ทำเพื่อให้สะอาด เพราะอยากให้สะอาดเราจึงซักเวลาซักก็ตั้งใจให้สะอาด มุ่งที่จะให้สะอาด ความจริงอ่ะ เพราะเหตุอะไรจึงต้องซัก
เพราะทุกข์
ทุกอะไรฮะ
ทุกข์มันสกปรกเราใส่ก็เหม็น ต้องถูก็เป็นทุกข์
เสื้อเหม็น เสื้อเหม็นเป็นทุกข์สกปรก ทำไมเสื้อเหม็นนะฮะ
ก็ กายมัน <laughs> กายมันไม่ถูกกับกายมัน ก็เหม็น
ร่างกายเราสกปรกนั่นน่ะ
ร่างกาย
เลยทำให้เสื้อผ้าสกปรก
ทำให้เสื้อผ้า
เพราะเหตุนี้นะ ไม่ใช่เสื้อผ้าสกปรกเองโดยไม่ได้มาใส่
แค่นี้นะคะอาจารย์ค่ะ
เวลาใส่ก็สำรวมถ้าเวลาซักก็สำรวมนะ อย่าซักแล้วก็เพลินไปไหนต่อไหนสำรวมต้องหัดนะฮะ ต้องหัดถ้าเราไม่หัดเขาก็เคยชินของเขาอ่ะเขาก็ไปไหนต่อไหนคิดไปอะไรไปดูโน่นดูนี่โดยไม่มีการสำรวม ค่ะ นั้นทุกอย่างต้องสำรวมนะฮะเป็น
ถ้าไม่ฝึกเขาก็จะไปตามความคิด
ก็นั่นนะสิถ้าไม่ฝึกเขาอ่ะจิตใจชอบไหลไปใน เพราะว่ากิเลสเขาชำนาญแล้วนะฮะ สติปัญญานี่เราต้องเจริญให้เกิดขึ้นจึงจะมีจึงจะเกิดขึ้นได้ แต่กิเลสไม่ต้องเจริญนะไม่ต้องเจริญเขาเป็นของเขาอยู่แล้วเก่ง นะเราก็ต้องหัดเขา ให้รู้ตามความเป็นจริงแล้วกิเลสจะไม่เกิด ที่กิเลสยังเกิดได้เพราะเรารู้ผิดผิด รู้ไม่ถูก รู้ผิดยังไงเช่น
รู้ผิด
อยากกิน อาหารเนี่ยเรากินเพราะอยาก
ค่ะ
ถ้าไม่อยากบอกกินไม่ลงนะ ไม่ลงเราอยากกินแต่ว่าต้องกินที่อร่อยอร่อย ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ชอบก็กินไม่ลง นะฮะกินเพราะอยากแต่ข้อเท็จจริงน่ะถ้าเราไม่อยากแล้วเราไม่ต้องกินข้าวได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้ให้ถึงความจริงว่าไม่ได้ เราอยู่ด้วยอาหาร อยู่ได้เนี่ยชีวิตเนี่ยอยู่ได้ด้วยอาหารไม่ใช่อยู่ได้เพราะอยาก คนป่วยไข้เจ็บหนักๆอ่ะไม่อยากเลยใช่ไหม ไม่อยากแล้วก็ต้องเอาสายยางช่วยอย่างนี้น่าแสดงว่าอาหารนี่จำเป็น ไม่ใช่เพราะอยากไม่ใช่เพื่อให้อร่อย อันนี้ให้มันพิจารณาหรือให้เข้าใจถึงความจริงถึงเหตุผลตรงนี้จริงๆอ่ะจริงๆนะจะมีประโยชน์มากเลย
แล้ว
เหมือนกันอ่ะ
ถ้าทานเพราะอยากหรือไม่อยากดิฉันจะไม่ทานเลยขี้เกียจเคี้ยวขี้เกียจกลืน เป็นทุกข์ค่ะ
ก็ดีขี้เกียจเคี้ยวขี้เกียจกลืนจะได้ไม่ต้องเคี้ยวต้องกลืนนะ จะไม่ต้องกินได้เลยถ้าเราไม่ต้องกินอาหารแต่อย่างเดียวแม่สบายมากเลย นะโอ้ยสบายมากไอ้นี่มันต้องกินมันก็ยุ่งกันทุกวันเนี่ย หิวขึ้นมาเนี่ยมีไม่มีเงินทองไม่มีก็ต้องกินเพราะความหิวใช่ไหมฮะ เราที่หากันทุกวันนี้ก็เพื่อปากเพื่อท้อง ถ้าเราปากท้องไม่ต้องกินแหมสบายเลย สบายจริงๆ เสื้อผ้านี่นานๆถึงจะขาดสักครั้งแต่กินนี่กินได้ทุกวัน วันหนึ่งกินได้ถึง3 ครั้ง4 ครั้ง จริงๆค่ะ เนี่ยการที่เรามาเรียนมารู้อย่างนี้จะเป็นเหตุให้เราไปประหยัดปากประหยัดคำจะมั่งได้เพราะอะไรเลยก็อยากกินอะไรเลยก็อยากกินซื้อซื้อควรไม่ควรก็ไม่รู้หิวไม่หิวก็ไม่รู้ ต่อไปจะได้กินเพราะหิว <laughs> กินเพราะจำเป็นไม่ใช่กินเพราะอยากกิน เงินทองก็ไม่ต้องเสียมาก ถ้าจำเป็นนะฮะ ถ้าอยากกินแหละแม้เสียมากทีเดียวเห็นอะไรก็ซื้อทั้งนั้น ผู้หญิงนี่ช่างซื้อที่หนึ่ง คุณทองก้อนมีอะไรบ้างคุณ อบเชยมีอะไรบ้างไหมคะ
อาจารย์หนูก่อน อาจารย์หนูก่อนนะคะ
สะดวกไหมคะ
หนูก่อนนะคะ
ค่ะค่ะเชิญเชิญเลยอ้าวคนนั้นอย่างอีกคนหนึ่งเลยโธ่
นมัสการพระคุณเจ้าค่ะอาจารย์
ขอโทษ ฮ่า ค่ะ
ก็เพิ่งมาเมื่อวานนี้เหมือนกันค่ะ
เออฮ่า
อาจารย์นะตอนแรกก็ จะทำอะไรด้วยความเคยชิน
อืม
แต่ว่า ตอนขณะที่ไปทำเนี่ยจะไม่รู้สึกตัวแต่ตอนกำลังทำเนี่ยจะรู้สึกตัว
อืม อืม
นี่แต่ว่า จะไม่มีเหตุผลในการที่ทำค่ะ เพียงแต่ว่าคือจะเป็นคนที่เหมือน มีรายละเอียดในชีวิตเยอะมันก็เลยเห็นฝุ่นหน่อยนึงก็ไม่ได้ก็ต้องกวาดซึ่งก็ไม่ได้คิดว่ามันคือทุกข์นะเพียงแต่ว่ารำคาญมันอะไรเงี้ยก็ต้องกวาดต้องเก็บ แล้วก็ ตอนที่จะลุกจะเดินอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้สึกตัวแต่ว่าขณะที่เดินเนี่ยจะทำความรู้สึก ขณะที่นั่งทำความรู้สึกแต่นั่งเนี่ยจะทำไม่ได้นานเท่ากับเดิน ก็เลยเมื่อวานนี้ก็พยายามที่จะเดินมากๆพอเดินมากๆแล้วพอมันเมื่อยขึ้นมามันถึงจะ ตอนนี้ทุกข์ก็เลยนั่งแล้วก็จะทำให้นั่งได้นานกว่า เมื่อวานนี้ก็เลยพยายามหลังจากที่ ทำไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยก็จะเดินกับนั่งสองอย่างสลับกัน ทีนี้พอถึงตอนกลางคืนตอนที่นอนเนี่ย ก็จะดูรูปนอนดูไม่ได้เลยค่ะก็จะอาจารย์ก็ จะ พยายามที่จะ จับรูปนอนก็ได้แต่เหมือนวาดภาพขึ้นมาซึ่งก็รู้ว่ามันไม่ใช่ จนกระทั่งดึกมากค่ะก็เลยคิดว่า งั้นไม่ดูแล้วก็เลยพลิกตัวนอนในท่าที่ตัวเองถนัดพอพลิกตัวลงนอนเนี่ย ในท่าที่ถนัดถึงได้รู้สึกว่าตัวเองกระทบกับ อันนี้ก็เลยเจอรูปนอนตรงณจุดนี้ พอตื่นขึ้นมา ก็ไม่ได้คิดเองค่ะว่าทำไมจำเป็นอะไรที่จะต้องไปล้างหน้าไปอะไรแต่ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เหมือนเคยชินแต่ในขณะที่ล้างหน้าแปรงฟันก็ จะรู้สึกตรงช่วงนั้น แต่ตามตัวเองไม่ทันค่ะ
ก็ ไม่เป็นไรยังใหม่อยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ค่อยๆหัดไปเท่าที่ฟังมาแล้วนี่ก็คงฟังอยู่นะฮะ
ค่ะ
คงฟังอยู่แต่ก็คงต้องตกหล่นกันบ้างล่ะ
ค่ะ
คือต้องทำอย่างนี้ล่ะค่ะทุกอย่างนะฮะเวลาทานข้าวเวลาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะฮะให้ถึงความจริงว่าทำไมเราจึงต้องทำ
ค่ะ พี่อ้อมนิดหนึ่ง ค่ะ
บางที ร่างกายไม่เป็นทุกข์ใจเป็นทุกข์ก็ได้ นะฮะ ดีแล้วค่ะ คุณก็รู้นะว่าไม่จำเป็นเราก็ไม่ทำอะไรนะฮะ ไม่จำเป็นก็ไม่ทำอะไรจะทำอะไรก็สำรวมอยู่อะอยู่กับรูปนั่งคือไม่ใช่ว่านั่งแล้วอยากจะเดินก็ไปเดินอย่าทำอย่างนั้นนะฮะค่ะค่ะจำเป็นแล้วค่อยไปเดินค่ะ
ฟุ้งไปแล้วก็กลับมา
ค่ะ
ฟุ้งไปแล้วก็กลับมาอยู่อย่างนี้
ค่ะฟุ้งไปก็กลับมาค่ะ
ตลอด เผลอบ้างค่ะ
ค่ะ
แต่วันนั้นฟุ้งมากหน่อยนะคะวันที่คนมามาก
เลย คนมามากเลยฟุ้งมากเป็นธรรมดายังดียังรู้ว่าฟุ้งอะดีมากแล้ว
แต่ว่าพอเขากลับไปก็ไม่ค่อยฟุ้งมาก
กลับไปก็ค่อยเงียบหน่อย
คือฟุ้งว่าเอ๊ะมีใครมาบ้าง
เห็นไหมฮะอารมณ์อ่ะ
นะ
เราก็อยู่คนเดียวเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาคนอื่นเข้ามาเขาไม่ได้มาหาเราแต่แม้กระนั้นจิตใจเรา
แต่ก็ยัง ใจไปรู้ว่า
ใจมันไปรู้
มีใครมาบ้าง
คนอื่นซะมากไม่มารู้ตัวไม่มารู้ลูก
ค่ะ
นี่แหละเห็นไหมเนี่ยคืออารมณ์ที่เป็นปัจจัย
ค่ะ
เราจะได้รู้สังเกตความต่างกันไง เวลาเราอยู่บ้านนะคะก็เอาอย่างว่านะมันก็อยู่ในบ้านเราแต่อย่างนี้เราก็อยู่วิเวกแล้วนะคะแต่ว่าพอมีคนเยอะๆเราก็ต้องไปกับคน
ทั้งที่อยู่คนเดียวยังจะนึก
นั่นน่ะสิค่ะค่ะใช่ไปหาคนอย่างนี้แหละ
หาใจไปนึกถึงว่าไม่มีใครมาหา มาบ้าง
พอคนมากๆเราก็จะมารู้ตัวเราไม่ได้
ค่ะ
ก็เป็นข้อสังเกตเหมือนกัน อะไรงั้นเราจึงต้องหลีกเล่นหาที่วิเวก หา ที่เราอยู่ได้เพียงเฉพาะคนเดียว ถ้าไม่อย่างนั้นไม่ต้องสร้างเรือนกรรมฐานนะเพราะอยู่ที่ไหนๆก็ได้นี่ <laughs> นี่ก็ให้รู้ความจำเป็นไว้นะฮะ น้องก้อนคงไม่มีอะไรมั้งเพราะว่า ยังไม่มีอะไรหรอก <laughs> ยังเป็นหมออยู่เรื่อย <laughs> ยังไม่ค่อยได้พิจารณาท่านอาจารย์จะให้ประโยชน์อะไรกับผู้ปฏิบัตินิมนต์ค่ะ
จริงที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็
จะหมดเวลาแล้วค่ะ
ได้เยอะแล้วนะแต่ความรู้คือการสำรวมการสังเกตการใส่ใจทุกการ มีสติสัมปชัญญะอะไรเนี่ยก็มีอยู่แล้ว แต่บางทีผู้ปฏิบัติไม่ได้เอาไปใช้คิดว่าเข้าใจแต่จริงๆแล้ว พอเวลาไปใช้จริงๆไปตามความคิดก็ได้ คิดว่าเราฟังเนี่ยเข้าใจแล้ว แต่พอไปทำจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำตามที่เข้าใจอย่างนี้หรอกไปตามความคิด เนี่ย เหมือนกับของจริงเขามีอยู่แต่ว่าเราไปคิดอีกอย่างหนึ่ง วาดมโนภาพเอาไว้ รูปนั่งรูปยืนรูปเดินต้องเป็นอย่างนี้นะ แต่พอเวลาอาการท่าทางที่เขายืนเดินนั่งนอนมีอยู่เนี่ย เขากลับคิดว่ามันไม่ใช่หรอกอย่างเงี้ย รูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดินต้องเป็นอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยบางทีก็เป็นไปกับความคิด พอคิดไปแล้วก็ปรุงแต่งไปแล้วก็ทำไปตามความคิด แล้วก็เลยต้อง มาคุยกันบ่อยๆแต่ถ้าทำไปตามความเข้าใจแล้วจะไม่มีปัญหาอย่างนี้ คือเข้าใจว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามแล้วก็รู้ตามธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่นั่นแหละ อย่าไปทำอะไรตามที่เราต้องการหรือทำด้วยความคิดนึก แต่ต้องใส่ใจความรู้สึกที่เขากำลังเป็นอยู่ เนี่ยเหมือนอย่างกำลังนั่งอยู่อย่างเงี้ย ให้ดูรูปนั่งก็ใส่ใจในอาการที่กำลังนั่งอยู่แค่นี้พอแล้ว รูปนั่งอยู่ที่ไหน เนี่ยเราก็เรียนมาแล้วก็อยู่ที่ท่านั่งนั่งท่าไหนก็รู้ท่านั้น แค่นี้ ดูความรู้สึกนะฮะ พอสำคัญอยู่ที่ความรู้สึกตัวนั่นนะ ต้องใส่ใจตัวผู้ดูนั้นด้วย หรือว่าเขาจะไปรู้ที่ไหนอารมณ์ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเรายังดูไม่ได้ก็กลับมารู้ที่รูปอิริยาบถที่กำลังทรงอยู่กำลังปรากฏอยู่เฉพาะหน้านั่นแหละ หรือว่าจะเผลอไปฟุ้งไปก็เป็นเรื่องธรรมดา ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้นเอง นะพอรู้แล้วก็กลับมาดูใหม่ ดูความรู้สึกใหม่ กลับมาสำรวมใหม่ก็แค่นี้ นี่ถือว่าเป็น หน้าที่ของผู้ปฏิบัติก็มีแค่นี้ มีหน้าที่ศึกษาเรียนรู้ มาดูเขาตามธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่ แค่นี้ หน้าที่ดูอยู่นั่นคืออะไรรูปอะไรนามอะไรก็ใส่ใจด้วย นะ อย่าดูไปแต่เฉยๆเพลินๆอย่างเงี้ยต้องรู้ด้วยที่ดูอยู่นั่นคืออะไร ต้องใส่ใจในอารมณ์นั้นด้วย ถ้าเรารู้ว่าเป็นรูปเป็นนามแล้วก็ละความเห็นผิดว่าเป็นเรานะ ก็คงอย่างเท่านี้ก่อน
เองก็พอสมควรแก่เวลานะคะ ขออนุโมทนาสาธุนะคะขอให้พระคุณเจ้า และท่านสาธุชนทั้งหลาย <coughs> จงมีสติปัญญาเจริญงอกงามไพบูลย์ ให้การปฏิบัติธรรมให้เป็นปัจจัยให้ได้ปฏิบัติครั้งต่อๆไปได้เสมอๆและเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกข์สิ้นอาสวะกิเลสด้วยกันทุกๆท่านนะคะ
สาธุสาธุ
ค่ะ แสนกลับมาสร้างไปเถอะ <laughs> ปัจจัย <laughs> มาก็ต้องมารู้ว่ามาสร้างปัจจัยนะฮะไม่ใช่มาต้องการจะรู้จะเห็นอะไร